สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับน้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์พบพี่น้องของเราในงวดวันที่17มกราคม69นะครับและวันนี้ครับลุงทัศน์จะมานำเสนอเป็นเลขดับล่างทุกหลัก ที่มาจากงวดที่ผ่านมานะครับผมช่วงนี้ผมจะเอาชุดที่เดินมาจากงวดที่ผ่านมาลงไปก่อนนะครับแล้วตัวทำใหม่ก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับนี่คือชุดดับล่างงวดวันที่2มกราคมพี่น้องครับ งวดนี้เหลือค่อนข้างเยอะเหลือ1 3 6 7 8 9เหลืออยู่6ตัว เมื่อใน6ตัวนี้ เมื่อมาจับคู่ชุดได้ตามนี้ครับตัวที่เด่นคือ3 1 1 3 1 6 6 1และ6 8 8 6 6 9 9 6ประมาณนี้ครับ และงวดนั้นผมบอกว่าเลขดับขาดคือ0กับ2เนื่องจาก0มีอยู่3สูตร2มีกี่สูตร1 2 3สูตรเหมือนกัน ดับขาดคือ0กับ2นะครับ และงวดนี้จะได้อะไรครับ แล้วผมชนด้วยเลขแต้มล่าง นะงวดที่ผ่านมา4 5 6 7แต้ม4แต้ม7นี่ก็แต้ม4นี่แต้ม5 4 5 6 7เข้าที่แต้ม7ดับขาดคือ0กับ2มาพี่น้องครับและงวดนี้จะได้อะไรครับ มาก่อนที่จะ รับชมและรับฟังกันครับ ผมทำต้นฉบับก็เป็นวันที่4แล้วนะครับ ห่างหายจากพี่น้องไปก็2วันไม่ได้เคลื่อนไหว เนื่องจากปีใหม่ครับก็หยุดตาม ภารกิจบ้านเราเนาะปีใหม่ ส่วนพี่น้องที่เดินทางกำลังจะเดินทางกลับ ไปที่ทำงานทำการก็ขอให้เดินทางโดย ปลอดภัยนะครับมาพี่น้องครับผมพาฟังคำเตือนแล้วเรามาดูตัวสูตรเลยดีกว่าครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับผมขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับ พี่น้องครับ2มกราคมงวดที่ผ่านมา ตัวหลักๆเน็ตเน็ตเน้นๆของเราไม่มาสักตัวเลยพี่น้องครับ3นี้เด่นกันแทบจะทุกสำนักเนาะ สรุปแล้วไม่มาพี่น้องครับมา1กับ6ไปเฉยเลย สูตรของลุงทัศน์หลุดกระจุยนะครับ ถูกส่วนน้อยมากพี่น้องครับ มีถูกส่วนน้อย และไม่ใช่ตัวที่ พี่น้องคาดหวังเนาะตัวที่คาดหวังจริงๆไม่มาครับอ่ะก็ได้แต่ขออภัยครับ ไม่มีสิ่งอื่นเลย เมื่อมันผิดก็ต้องยอมรับเนาะมาครับ ผมพาคำนวณเลยดีกว่าครับคำนวณ1ธันวามาใช้16ธันวาและต่อด้วย2มกราเลยครับ สูตรที่1 1บวกพันร้อยบวกพันบวกร้อย พันกับร้อยบวกกัน1บวก2ได้3 3บวก1ได้4ดับคือเลข4นะ ตัวแรกคือดับที่เลข4สูตรที่2 10หน่วยล่างบวก3ครับ นี่นะครับสูตรมันพี่น้องครับผมเอาให้ดูสูตร ของงวดที่ผ่านมาเลย10หน่วยล่างบวก3 10หน่วยล่างบวกร้อยที่1บวก1 110หน่วยที่3บวก9และ110หน่วยครั้งที่1บวก2 110หน่วยครั้งที่1บวก7และ10หน่วยที่4บวก7 110หน่วยที่3บวก7ประมาณนี้ มาดูครับสูตรที่2ครับ10หน่วยล่างบวก3บวก10หน่วยล่างและบวก3 2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น7สูตรที่2ดับ7สูตรที่3ครับ10หน่วยล่างบวกร้อยที่1บวก1 10หน่วยล่างบวกร้อยที่1บวกด้วย1 2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น10 10บวก1เป็น11ดับที่1ครับ สูตรที่4พี่น้องครับ110หน่วยที่3บวก9 1บวก3เป็น4 4บวก7เป็น11 11บวก7เป็น18ดับที่เลข8พี่น้องครับ เหมือนจะ เป็นหวัดพี่น้องครับมาดูครับสูตรที่5ต่อเลยครับ ลงท่านให้ใช้110หน่วยครั้งที่1แล้วบวกด้วยรหัส2 110หน่วยครั้งที่1 6บวก5ได้11 11บวก5ได้16 16 110หน่วย110หน่วยที่1บวก2 10เป็น16 16บวก2เป็น18ที่4ที่5 16บวก2เป็น18 110หน่วยที่1บวก7 6บวก7เป็น13ดับที่3สูตรที่7ครับ10หน่วยที่4บวก7 10หน่วยครั้งที่4บวก7 9บวก5เป็น14 14บวก7เป็น21ดับที่1และสูตรสุดท้าย110หน่วยครั้งที่3บวก7 1บวก3ได้4 4บวก7ได้11 11บวก7ได้18 ซ้ำที่8เยอะมากครับถ้าเป็นงวดปัจจุบันผมจะให้เป็นที่ดับขาดเลยคือ8มาครับนี้คือเลขดับไปแล้วส่วนเลขที่ไม่ดับพี่น้องครับ เรามาดูตัวเลขที่ไม่ดับครับ0ยังไปแล้วเหลือ1 0 1 2ไม่ดับ3ดับแล้ว4ดับแล้วเหลือ5 6ไม่มี7 8 9ไม่มีใส่9ลงไปนี้คือตัวเลขที่เหลือจาก เลข10หน่วยล่างของเราครับ มาดูครับเหลือ0 2 5 6 9เราจะใช้5ตัวนี้ชนกันหมด และงวดต่อมาออกเลยครับ7 6 3 8 9 8 2ตัวล่างออก52พี่น้องครับ52ตัวที่ถูกคือ2กับ5ตัวนี้ครับออก52นี่ครับ เราจะเข้าที่52ตรงๆ นี่นะ เข้า52เราถูกที่52มาครับมาดูงวดต่อไปเลยดีกว่าพี่น้องครับ16ธันวาไปใช้2มกราคืองวดที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนาะ เรามาดูกันครับสูตรที่1 1บวกพันร้อยพันบวกร้อยบวก1 8บวก3เป็น11 11บวก1เป็น12จะดับที่เลข2 10หน่วยล่างบวก3 5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น0ดับที่0 10หน่วยล่างบวกร้อยที่1บวก1 10หน่วยล่างบวกร้อยที่1 7บวก4เป็น11บวก1เป็น12สูตรที่4 110หน่วยครั้งที่3บวก9 110หน่วยครั้งที่3 5 110หน่วยที่3บวก9 5บวก9เป็น14ดับที่เลข4สูตรที่5ครับ110หน่วยที่1บวก2 110หน่วยครั้งที่1 4บวก3ได้7บวก1ได้8 8ไปบวก2ได้0สูตรที่6 110หน่วยที่1บวก7 8บวก7เป็น15ดับที่เลข5 สูตรที่6พี่น้องครับ สูตรที่7ครับขออภัย10หน่วยที่4บวก7 10กับหน่วยครั้งที่4บวก7 4บวก9เป็น13 13บวก7เป็น20ดับที่เลข0และสูตรสุดท้ายพี่น้องครับ110หน่วยที่3บวก7 0บวก1ได้1 1บวก4ได้5 5บวก7ได้12นี่คือตัวเลขที่ดับ ส่วนตัวที่ไม่ดับพี่น้องครับ0 1ยังไม่มีใส่1ลงไป2 3ไม่มีใส่3ตรงนี้4 5 6 7 8และ9นี่ครับ หน้าตาจะได้ออกมาแบบนี้คือ1 3 6 7 9และงวดที่ผ่านมาคือ1 3 6 7 8 9เช่นกัน เหลือ8เหลือพี่น้องครับไม่มี8ในตัวนี้1 2 3 4 5 6 7 8ส่วนนี้8มาจากไหน อ๋อเลขเหลือพี่น้องครับ โอเคครับ ตัวเลขที่เหลือคือ1 3 6 7 9คำนวณ16ธันวาใช้2มกราออก8 3 7 7 0 6 2ตัวล่างออก1 6จะมี16ตรงนี้ เหลือจากเลขดับเราจะถูกที่6 1 6พี่น้องครับ มาต่อเลยครับผมพาพี่น้องคำนวณต่อในงวดวันที่2มกราไปใช้17มกรา เรามาดูกันครับไปเลยครับสูตรที่1 1บวก1,100บวก1,000กับ100ใส่กัน7บวก7เป็น14 14บวก1เป็น15ดับที่เลข5แล้วนะครับล่างถ้าสูตรเดินต่อครับ10หน่วยล่างบวกรหัส3 7บวก3เป็น10คือ0ดับ0ครับ10หน่วยล่างบวก3เป็น0โอเคครับ10หน่วยล่างบวก100ที่1บวก1 7บวก6เป็น13 13บวก1เป็น14นี่นะครับ สูตรที่4 110หน่วยที่3บวก9 110หน่วยครั้งที่3บวก9 8บวก8เป็น16 16บวก2เป็น18 18เดี๋ยวนะครับ ผมข้ามมาหมดเลย มาดูสูตรที่4ครับ1 2 3 4 110หน่วยที่3บวก9 6บวก2ได้8 8บวก9ได้17ดับที่เลข7สูตรที่5ครับ110หน่วยที่1บวก2 110หน่วยครั้งที่1บวก2 9บวก2เป็น11 110หน่วยครั้งที่4บวก7 6บวก9เป็น15บวก4เป็น29 9ไปบวก7เป็น26 110หน่วยครั้งที่1ทวนใหม่ครับ19 19บวก7เป็น26ถูกครับ ได้มาแล้วครับ6ตัวเต็มพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องครับผมขอทวนอีก1บวก1,000 1,000บวก100 7บวก7เป็น14บวก1เป็น15ถูก10หน่วยล่างบวก3 1บวก6เป็น7 7บวก3เป็น0ถูกครับ10หน่วยล่างบวก100ที่1บวก1 7บวก6เป็น13บวก1เป็น14ถูกครับ สูตรที่4ต่อครับ110หน่วยที่3บวก9 8บวก9เป็น17ถูก7ต่อเลยครับ ถึงไหนแล้วล่ะเมื่อกี้1 2 3 4 5 6สูตรที่7 110หน่วยที่4บวก7 110หน่วยที่4นะครับ7บวก6เป็น13บวก5เป็น18 8บวก1 2 3 4 5 6สูตรที่7พี่น้องครับ10หน่วยที่4บวก7 10หน่วยครั้งที่4บวก7 6บวก5เป็น11 17 6บวก5เป็น11 11ไปบวก7เป็น18สูตรที่8พี่น้องครับ3 6 7 8 110หน่วยครั้งที่3บวก7 110หน่วยครั้งที่3นะ8บวก8เป็น16บวก2เป็น18 18บวก7เป็น25นี้คือตัวเลขที่ดับไปแล้ว ถ้าลุงทัศน์บวกผิดหรือยังไงพี่น้องคอมเมนต์มาบอกด่วนเลยนะครับ แล้วทีนี้มาดูตัวเลขที่ไม่ดับกันบ้างพี่น้องครับและจะมีเลขดับขาดไหมงวดนี้ มาครับ0 1 2ยังไม่ดับ3 4 5 6 7 8 9โอ้โหพี่น้องครับเหลืออยู่3ตัวงวดนี้0 1 2 3 4 5 6 7 8เหลือ2 3 9โอเคครับเหลือ2 3 9เพราะฉะนั้นถ้าเหลือแบบนี้เป็นอื่นไม่ได้เลยผมจับคู่ชุด2ตัวล่างตรงๆเลยพี่น้องครับมาดูครับคู่ชุดมันจะเป็นที่2 3 3 2 2 9 9 2เท่านั้นพี่น้องครับเราได้ตัวเลขมาแล้วครับ2 3 3 2 2 9 9 2แล้วก็3 9 9 3นี่ครับและคลิปต่อไปพี่น้องครับผมจะเอาแต้มล่างมาตัดเลย ได้มากี่หางแล้วครับได้มา6หาง นี่คือแต้มล่างที่ผมจะเอามาตัดในคลิปต่อไปเป็นคลิปเป็นสูตรที่เดินมาจากงวดที่ผ่านมาคือ4 5 6 7และวันนั้นผมตัดด้วยวิ่งล่างตัวนี้ นี่วิ่งล่างครับ110ที่3บวกรหัส011วันนี้ได้012เมื่อมาตัดในนี้ แต้มล่างออกแต้ม7 นี่ครับแต้ม7มี16มี25มี34แต่ผมเน้นไปที่34มากกว่า เลยไม่ได้เน้น6ก็ถือว่ามันถูก แต่เราไม่ได้เน้นมันโอเคครับและงวดนี้ จะได้อะไรผมจะเอามาชนในนี้เลย มาพี่น้องครับถ้าได้แบบนี้แล้วทีนี้ ตัวไหนจะเด่นพี่น้องว่า ผมจะลองคัดเด่นให้พี่น้องดูนะ ผมจะเอาวิ่งล่างตัว วิ่งล่าง3ตัวที่ถูกมาจากงวดนี้แหละแต่ผมตัดด้วยแต้มล่าง งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาได้อะไรพี่น้องครับ0บวก1ได้1ได้1 2 3 4จะได้ตัววิ่งอยู่4ไอ้3ตัวครับ แต่ตัว4นี้มันเป็นตัวกันใครจะใช้ไม่ใช้ก็ได้ มาได้1 2 3เอามาตัดจะเข้าที่16ตัวนี้ และงวดนี้จะได้อะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ส่วนตัวที่จะตัดผมจะตัดด้วยวิ่งตัวนี้แหละ วิธีทำครับ แสน วิ่งล่างนะครับ110ที่3บวกรหัส011 110ครั้งที่3นะครับ100กับ10ครั้งที่3 2บวก8ได้0บวก0ได้0ได้0 1 2ตัวนี้เป็นเลขวิ่งนะวิ่งล่าง ได้0 1 2มาครับถ้าเราตัดด้วย0 1 2โอ้โห หลายตัวเหมือนกันพี่น้องครับณขณะนี้ในใจของเรามี2 3 3 2 2 9 9 2เท่านั้นพี่น้องครับ จะเหลืออยู่4หางนี้ และคลิปต่อไปใน4หางนี้ผมจะเอาแต้มล่างชุดนี้จะมาตัดใน4หางจะตัดได้ไหม งวดที่ผ่านมาได้4 5 6 7ออก6 1เข้าแต้ม7ตัวนี้6แต้ม7ครับจะเข้าที่16ตัวนี้ นี่ครับ16ตัวนี้โอเคนะครับฝากไว้ด้วยพี่น้องครับมาครับสำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้ครับสำหรับเลขดับล่างทุกหลักขอให้ดับเอาอยู่เหมือนงวดที่ผ่านมา งวดนี้เหลือน้อยมากเรายืนไว้แล้วคือ2 3 3 2 2 9 9 2มาดูชุดต่อไปที่จะมาตัดตัวนี้คือ แต้มล่าง แต้ม2ตัวล่างเดินจากงวดที่ผ่านมาโอเคครับ สำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้และก่อนจะจากกันพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาขอบพระคุณมากๆครับโชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกคนคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ